นางนาคีสิริมนตรา ราชธิดาพญาภุชงค์นาคราช กับเจ้าย่าทิพมณีจันสอน พระนางมีพระวรากายสีเขียว มีความชำนาญด้านผ้าแพรพัน มีหน้าที่ดูแลเครื่องทรงตำหนักชั้นในของวังไพฑูรย์ทิพยวิมาน วังบาดาลฝั่งขวาของท่านพญาภุชงค์นาคราช ครั้งหนึ่ง พระนางได้ทอผ้าสำหรับนำขึ้นมาถวายพระบนโลกมนุษย์ ได้เจอยักษ์พาลตนหนึ่ง แปลงกายเข้าไปเกี้ยวพาราสี หวังเอาเป็นเมีย แต่พระนางนั้นไม่ยินยอมจึงถูกลักพาตัวไปเมืองยักษ์ ซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของไทย เรื่องถึงท่านเจ้าย่าทิปณีจันสอน พระองค์ทรงร้อนพระทัยยิ่งนัก ตอนนั้นเจ้าปู่ภุชงค์นาคราช ทรงบำเพ็ญตบะ ไม่มีผู้ใดกล้าเข้าไปรบกวนการบำเพ็ญของเจ้าปู่ได้ เจ้าย่าทิพมณีจันสอนส่งสารขอความช่วยเหลือจากท่านเจ้าปู่ใหญ่อนันตนาคราช ที่กำลังเข้าบำเพ็ญฌานกับพระนารายณ์ เจ้าปู่ใหญ่เห็นว่าพื้นที่แถบนั้นเป็นเขตปกครองของพระยาดำแสนสิริจันทาบุตรชายของท่าน จึงได้มอบหมายให้พญาดำแสนรีบนำกองกำลังนักรบ9ตน ชื่อว่านาควายุภักษ์ ที่มีพละกำลังดุดันดุจพญางูเพลิง มีความว่องไวดุจม้าเหล็ก เร่งมุ่งหน้าไปมหานครแห่งยักษ์ การต่อสู้กับพญายักษ์ที่มีพละกำลังมาก และยังอยู่ใกล้อาณาเขตยักษ์ ซึ่งจะลดกำลังฤทธิ์ของนาค พญาดำแสนจึงได้ออกอุบายแบ่งเป็น3ทีม โดยองค์ดำแสนหลอกล่อยักษ์ให้ออกพ้นอาณาเขต แล้วให้นักรบอีกทีมแปลงกายเข้าไปดึงดูดความสนใจของยักษ์ที่เฝ้านางสิริมนตา และอีกทีมแอบเข้าไปช่วยพระนางออกมา แต่ด้วยการเข้าไปในอาณาเขตยักษ์นั้นจะทำลายฤทธิ์ของนาค ทำให้พวกยักษ์เห็นเกศพญานาค จึงความแตก เหล่านักรบจึงได้เล่นนำพระนางให้พ้นจากเขตโดยไว และพญาดำแสนสิริจันทากับกลุ่มนักรบทั้ง9ก็ได้ต่อสู้กับยักษ์ยาวนานถึง7วัน จนพญาอนันตนาคราชได้ส่งกองกำลังมาช่วยไว้จึงชนะ พญาดำแสนสิริจันทานำพระนางสิริมนตามาพำนักไว้ที่วังของท่าน ระหว่างนั้นพระนางเกิดหลงรักกับพญาดำแสน ด้วยเหตุที่ช่วยชีวิตของนางไว้ พญาดำแสนเองก็หวั่นไหวในความงามของพระนาง ครั้งเจ้าย่าเห็นสายตาของทั้งสองแล้ว จึงกล่าวไปว่า ชีวิตและศักดิ์ศรีของบุตรสาวเจ้าย่าองค์ดำเป็นผู้ช่วยไว้แล้ว นางควรเป็นของท่าน องค์ดำแสนสิริจันทรา พระนางสิริมนตราได้แต่งเข้าวังในฐานะพระสนมของพญาดำแสน ก่อนที่จะเบื่อหน่ายการแข่งแย่งของเหล่าสนม และหนีมาเกิดยังเมืองมนุษย์ปัจจุบัน อาจารย์กบนักวาดองค์เปิดสายพยาน ยินดีที่ได้ทำการสื่ออดีตชาติ และบอกเล่าเรื่องราวต่างๆของทุกท่านให้เป็นที่รู้จักค่ะ หากชื่นชอบให้กดติดตามและกดหัวใจเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ